ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ เรือนจำพิเศษกรุงเทพหรือเรือนจำคลองเปรมครับ ผมมาดู พื้นที่ข้างๆเรือนจำ นะครับ แล้วก็มาดูอะไรสามท่ออยู่ตรงนี้นะครับ มีคลองคลองรอบเรือนจำ เมื่อวันที่สิบสอง ธันวาคมสองห้าหกสองครับ พลตรีธนศักดิ์มิตรพานนท์ได้มาทำอะไรไม่รู้ที่นี่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับ ธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดแบบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่เรือนจำ นะครับวันนี้มีโอกาสเข้ากรุงเทพก็เลย อยากมาดูผลงาน ที่ท่านพลตรีธนศักดิ์ได้มาทำแล้วผมจะไปสัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้อง ที่อยู่ใกล้เคียงครับ ครับผมมาหาแม่ค้า ครับชื่อว่าทราบชื่อว่าน้องก้อย
ค่ะ
น้องก้อยครับ
ค่ะ
อยู่ที่นี่มานานหรือยัง
นานแล้วค่ะจะสิบปี
สิบปี สิบปีบรรยากาศเป็นยังไงที่นี่รอบๆเรือนจำอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่แฟลตของของเรือนจำใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาสิบปีแล้วบรรยากาศเป็นยังไงครับสิบปีที่ผ่านมา
ก็มีน้ำมีน้ำกลิ่นเหม็น
มีน้ำกลิ่นเหม็นชี้ไปดูสิ
นี่ค่ะ
ทางนี้แหละด้านหลังผมนะครับ เอ่อกลิ่นเหม็นนี่เหม็นตลอดปี
เหม็นค่ะเหม็นเป็นตามฤดูถ้ายิ่งขุ่นยิ่งเหม็นนะคะ
อ๋อยิ่งคุณคือพอหมดฤดูฝนแล้วน้ำเจือจาง
น้ำไม่ไม่ถ่าย
เออน้ำไม่ได้ถ่ายลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็ความเหม็นก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับ ยิ่งเดือนมีนาเมษาเพิ่มความเหม็นเพิ่มขึ้นไหม
ร้อนถ้ายิ่งร้อนยิ่งเหม็นนะคะ
ถ้ายิ่งร้อนยิ่งเหม็น วันนี้ผมมาทำไมไม่มีกลิ่นอ่ะ
ตั้งแต่ที่เอ่อในหลวงเสด็จแล้วก็มีที่เขามาทำน้
พี่ไหนพี่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่พี่คนนี้พี่คนนี้ตัวการครับ กินน้ำแข็งใส พี่คนนี้ มาทำเอ้า เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามีการใช้เทคโนโลยีอะไรไหมมาใช้
ำมีเขาเอาอะไรนะเอาอะไร จี เอ็ม อะไรมามามาทิ้งมั้งยิ่งทิ้งยิ่งเหม็นนะคะ
ยิ่งทิ้งยิ่งเหม็น <laughs> อะไรเอาอีกแล้วปวดหัวอีกแล้ว
มันมันเน่า
แล้วหลังจากที่พี่คุณพี่คนนี้ชี้ชี้ใหม่มาทำ
มาทำอะไรนะ
วันที่สิบสอง สิบสองนะเห็นป้าย
ค่ะ ค่ะ มาทำอะไรไม่แน่ใจอ่ะไม่เรียกไม่เป็นอ่ะ
อืม แล้วมันเป็นยังไง
ก็ดีขึ้นมันไม่มีกลิ่นนะคะ
แล้ววันนี้
วันนี้ก็ไม่มีนะคะ
ผมก็มาก็รู้สึกว่าธรรมดาเด้
เออมันก็เป็นเหมือนน้ำธรรมดาแต่ว่ามันแค่เป็นสีเขียวเฉยๆค่ะมันไม่ส่งกลิ่น
ก็นะ คือก่อนหน้านี้วันนี้เดือนพฤษภาเนาะ
ค่ะ
ผ่านเดือนกุมภามีนาเมษาก็ปกติตั้งแต่
ค่ะ
สิบสองธันวาคมหกสองเป็นต้นมาใช่หรือไม่ครับ
ก็ใช่ค่ะน้ำไม่ค่อยมีส่งมีกลิ่นปกติถ้าลมพัดมาเนี่ยจะเหม็นแล้วค่ะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กลิ่น
แล้วชาวบ้านชาวช่องที่เขาอยู่รอบเรือนจำนี่เขา ทำยังไงอ่ะ
อ๋อก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะก็ปล่อยมันน้ำแล้วแต่น้ำมันขึ้นน้ำมันลงอ่ะ
ไม่ใช่ อยู่กับความเหม็น
ก็มันก็ไม่รู้จะไปหนีไปไหนเนาะ
ไม่ใช่คุณอย่างคุณเนี่ยอยู่กับความเหม็นมาสิบปีใช่หรือไม่
ค่ะ ก็มันเป็นเหม็นตามฤดูอะพี่เหม็นเป็นบางช่วงอะค่ะ
อืม แต่ตอนนี้ไม่มีบางช่วงบอกมีบางช่วงไหมที่มันเหม็น
ไม่มีนะช่วงนี้ไม่ไม่ได้กลิ่นเพราะหนูขายของตรงนี้ทุกวันนะ
ไม่มี โอเคนะครับ
เพราะว่าถ้าลมมันพัดมามันจะ
แล้วคนอื่นๆเขาพูดเหมือนคุณไหม
อืมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ
เหรอโอเค แสดงว่าตั้งแต่ธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาหกเดือนผ่านไป ยังไม่ได้ปรากฏการเกิดขึ้น
ค่ะยังไม่เหม็นค่ะ
ไม่เหม็นเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาบำบัดน้ำเสีย
ค่ะ
นะครับ ที่เกิดขึ้นที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพหรือเรือนจำคลองเปรมครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับมาพิสูจน์นะครับพี่น้องชาวกทมพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบชุมชนรอบครัวเรือนที่ อยู่บนสุขภาวะที่เป็นมลภาวะนะครับ ให้ได้นอนในที่ที่ สะอาดสูดบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ผมโชคดีครับผมอยู่ที่เขาใหญ่ ก็เลยไม่ได้รับรู้ผมมาอยู่ตรงนี้ก็ปกติครับ ตอนนี้ก็เป็นปกติครับไม่มีกลิ่นก็เหมือนกับผมอยู่เขาใหญ่นะครับ มาร่วมพิสูจน์นะครับสวัสดีครับ เรือนจำ เรือนจำพิเศษกรุงเทพครับเรือนจำคลองเปรมครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ